พี่น้อง นี่หน่วยอ่อนๆเอาไปลวก 1 ปีมีครั้งเดียวเด้อ ถ้าเขาแก่แล้วบ่แซ่บเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid พามาเก็บสะเดาฝรั่งเด้อพี่น้อง ฟ้าวเก็บจ้าพี่น้อง ไปฟ้าวเก็บเลย เพราะว่ากำลังยอดอ่อนๆนี่ออกหน่วยนี่ นี่ ออกหน่วยอ่อนๆนี่ก็แซ่บพี่น้อง แม่ Nid ขับรถผ่านมา แม่ Nid เลยฟ้าวมาเก็บ ก่อนที่เขาสิแก่ก่อน ถ้าเขาแก่แล้ว เขาสิบ่แตกยอดมาอีกเด้อพี่น้อง เบิ่งถ้าแก่ปานนี้แล้วก็สิเป็นจังซี่ เขาสิบ่แตกใบอ่อนมาอีกแล้วพี่น้อง คือ 1 ปีมีครั้งเดียวจ้ะ ก็ต้องฟ้าวเก็บจ้ะพี่น้อง ก่อนที่เขาสิแก่ก่อน เบิ่งนี่กำลังออกจังซี่เยอะแยะเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะ ตามมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง พี่น้อง นี่หน่วยอ่อนๆเอาไปลวก 1 ปีมีครั้งเดียวเด้อ ถ้าเขาแก่แล้วบ่แซ่บเด้อ นี่ นี่ ช่วงนี้คนกำลังอันนี้เนาะ กำลังขับรถไปเฮ็ดงาน เบิ่ง เบิ่งนี่ เฮ็ดจังใดคือสิเก็บได้ล่ะ หือ บัดทีนี้ อึบ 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 โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย อึบ นี่ ต้องการแบบนี้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวเอาตำๆก่อนนะ พี่น้องนี่ กำลังอ่อนอ้วยส้วยเลย นี่ เพราะว่าถ้าหน่วยอันแก่เกินไปก็แข็ง กินบ่ได้ กินบ่แซ่บ นี่ เห็นแต่อันพวกอัน เขาเก็บไปกินพี่น้อง แต่ว่าแม่ Nid บ่เคยทันอันหน่วยแก่หน่วยอ่อนจักเทื่อ มีแต่อัน เจอหน่วยแบบที่ว่ามันแก่ไป มันแข็งกินบ่ได้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย อ่อนอ้วยส้วย อึบ อึบ เก็บยากถ่ายยากเนาะ บ่มีคนมาถือกล้องให้ เบิ่งนี่ เบิ่งอ่อนอ้วยส้วยเลย เก็บจั่งใดล่ะไปที่นี่ อึบ เอาขาหนีบ นี่พี่น้อง นี่ พอแล้วพี่น้อง เต็มตาแล้ว เต็มตาแล้วพี่น้อง พอแล้ว ส่ำนี่ล่ะ นี่พี่น้อง งาม กำลังอ่อนๆสีแบบเหลี่ยมโมงๆเลยพี่น้อง สีอ่อนงามแฮง ถ้าเกิดจะถ่าให้เขาแก่กว่านี้มันบ่แซ่บแล้วกะ คือประมาณว่าต้นหนึ่งอ่ะถ้าเขาออกต้นอ่อนมาแล้ว กินได้แค่เดียวจ้ะพี่น้องถ้าเขาแก่แล้วเขาสิบ่ปลงใบอ่อนมาอีกแล้วจ้ะ บ่มีใบอ่อนออกมาอีกแล้วก็สิมีแต่ ใบแก่นี่แหละ จ้าพี่น้อง คลิปเก็บกระเดาผักกระเดาฝรั่งมื้อนี้ก็ได้นี่ล่ะเต็มตาเอาแต่ยอดอ่อนๆแล้วก็ อ่อนงามแฮงพี่น้องนี่ แล้วก็แบบ ติดหน่วยเนาะหน่วยอันจังซี่นำพี่น้องนี่ นี่ แบบนี้ กินหน่วยนำหน่วยเขาออกมันๆ เดี๋ยวแม่นี่สิซิมให้เบิ่งเด้อ ซิมหน่วยให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ ขมขมขมกว่าใบพี่น้อง แซ่บออกมันๆคือสะเดามัน นี่ คลิปนี้แม่นี่ก็ไปกันเด้อฟ้าวไปแล้วพี่น้องคนเขามาเฮ็ดงานพวกโรงงานข้างๆกันซุ่มเหมือนฝรั่งเขาแซวพี่น้อง นี่ เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย เป็นตาซังเงิน ฝรั่งฝรั่ง ฮ้องแซวพี่น้อง ไปก่อนมาสั้นๆจ้ะ บ๊ายบาย